สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกม V-League 2021 คู่ระหว่างทีมฮองอันยาลายของโค๊ชซิโก้จะยกขุนพลไปเยือนทีมทันหัว FC ในวันพุธที่ 28 เมษายนเวลา 17 นาฬิกานะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่แฟนบอลไทยของเราค่อนข้างที่จะให้ความสนใจเลยทีเดียว ไม่แปลกครับเราดูฟุตบอลวีลีกเนี่ยเราสนใจอยู่ทีมเดียวนี่แหละ <laughs> เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความน่าสนใจของฟุตบอลคู่นี้กัน ว่าทั้ง2ทีมตอนนี้มีโอกาสมากน้อยเพียงใดที่จะเป็นฝ่ายเก็บ 3 แต้ม แต่ในคลิปนี้ผมก็อาจจะพูดถึงเรื่องของฝั่งเจ้าบ้านอย่างทีมทันหัวมากกว่านะครับ เพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นหรือว่าเรื่องราวเบื้องต้นต่างๆของทีมฮองอันยาลายเนี่ยเราค่อนข้างที่จะรู้มาระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าสภาพทีมของพวกเขาเป็นยังไง คุณภาพนักเตะของเขาดีแค่ไหนคับคั่งไปด้วยสตาร์นักเตะทีมชาติยังไง อันนี้เราคุ้นเคยแล้วนะครับ เพราะว่าดูกันมาก็หลายเกม ผมก็เลยจะเน้นในเรื่องของฝั่งนักเตะเจ้าบ้านมากกว่า เพื่อให้เราได้ดูเกมฟุตบอลคู่นี้ได้สนุกขึ้นนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันในแมตช์ที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับ ก็เรียกว่าเป็นทั้ง2ทีมที่มีฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างทีมทันหัวครับ พวกเขาไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ส่วนทางด้านทีมฮองอันยาลายของโค๊ชซิโก้นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าเป็นทีมที่ฟอร์มฮอตที่สุดแล้วในวีลีกนะครับ 10 นัดที่ผ่านมานะครับ พวกเขาชนะไปถึง 8 เสมอ 1 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญ 6 นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยทีมฮองอันยาลายชนะรวดเลยครับ แต่ถ้าเราย้อนไปในเกมล่าสุดจริงๆของทั้งคู่นะครับก็คือเกมบอลถ้วยอย่างเวียดนามคัพนะครับซึ่งผลการแข่งขันเนี่ยก็แตกต่างกันทั้ง2คู่เลยทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทีมฮองอันยาลายที่นัดล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทีมอันแยงไปด้วยสกอร์2-1ครับในบอลถ้วยเวียดนามครับส่วนทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างทีมทันหัวนะครับนัดล่าสุดในเกมเวียดนามครับพวกเขาบุกไปแพ้ทีมดาร์กลาร์กไปถึง3-0เลยครับในนัดนั้นนะครับลูกทีมของโค๊ชซิโก้ก็คือจะใช้ผู้เล่นชุดสำรองในการลงทำการแข่งขันเวียดนามครับและผลเนี่ยก็เกือบแย่เลยครับโดนทางด้านของอันแยงนะยิงประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 แต่โชคดีครับที่ยังมายิงแซงชนะได้ในช่วงท้ายเกมส่วนทีมเจ้าบ้านอย่างทันหัวครับในเกมเวียดนามครับเนี่ยพวกเขาก็ใช้ผู้เล่นชุดสำรองเหมือนกันนะครับในการบุกไปเยือนทีมดักลาร์กแต่ผลเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามกับทีมของอัญญาลายเลย พวกเขาเนี่ยโดนทีมดักลักเนี่ยยิงถล่มไปถึง3-0 แพ้แบบเละเทะเลยครับในนัดนั้น ก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าทั้ง2ทีมนะครับพยายามที่จะเซฟผู้เล่นตัวหลักเอาไว้มาใช้ในเกมลีก พวกเขาพยายามโฟกัสพยายามที่จะมีสมาธิกับเกมลีกให้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับก็ยังถือว่าพวกเขายังมีลุ้นที่จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงแชมป์อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาแข่งไปแล้ว 10 นัด มีอยู่ 14 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 7 ของตาราง และวันนี้ครับผลการแข่งขันของทีมอื่นที่อันดับดีกว่าทีมฐานหัว FC ไม่ว่าจะเป็นทีมบินเยืองหรือว่าทีมทานกวางนินนะครับแพ้ฮะวันนี้ก็เลยทำให้ความหวังของทีมฐานหัว FC นะครับถ้าวันนี้พวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะทีมฮองอันยาลายได้นะครับก็จะทำให้มีเพิ่มเป็น 17 คะแนน มีสิทธิ์ครับที่จะขยับขึ้นไปอยู่ที่อันดับ 5 ของตาราง หลังจากผ่านไป 11 นัดครับแฟนๆเชื่อว่านัดนี้ทีมฐานหัว FC สู้อย่างเต็มที่แน่นอนเพื่อหวังจะเก็บ 3 แต้มจากฮองอันยาลายให้ได้ ตอนนี้ก็กำลังใจของพวกเขาเริ่มมาครับเสียงเชียร์ก็จะตามมาด้วย ตั๋ว 14,000 ใบนะครับน่าจะจำหน่ายหมดในวันแข่งขันแน่นอน อันนี้ก็ถือว่าคือความน่ากลัวของเจ้าบ้านอีกข้อหนึ่งเลยทีเดียวครับ ส่วนข่าวดีของทีมฮองอันยาลายในวันนี้ก็มีเช่นกันครับผม ทางด้านของแชมป์เก่าอย่างทีมเวียดเทล FC นะครับวันนี้พวกเขาก็ทำได้แค่เสมอกับทีมโฮจิมินห์ซิตี้ไป1-1ครับทำให้สถานการณ์ปัจจุบันนะครับตอนนี้ทีมฮองอันยาลายนำทีมเวียดเทล FC ทีมรองจ่าฝูงอยู่ 2 คะแนน แต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับและถ้าหากวันนี้พวกเขาบุกมาชนะทีมทันหัว FC ได้ ก็จะทำให้บวกเพิ่มไปอีก 3 คะแนนเป็น 28 คะแนน และจะทำให้ช่องว่างระหว่างทีมฮองอันยาลายกับทีมเวียดเทล FC เนี่ยมีเพิ่มเป็น 5 คะแนนด้วยกันครับ ก็นั่นแหละครับผมเชื่อว่าเกมนี้ทั้ง 2 ทีมจะสู้กันแบบดุเดือดเลือดพล่านแน่นอน ทีมเจ้าบ้านอย่างทีมทานหัว FC นะครับก็นำทัพโดยทางด้านโค้ชวัย 73 ปีอย่างลุปโก้เปโตวิชนะครับระบบการเล่นของทีมทีมนี้นะครับในต้นฤดูกาลเนี่ยพวกเขาจะใช้ระบบหลัง 3 ตัว และก็จะใช้เป็นแบบกองหน้าคู่นะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ work ครับชนะได้แค่นัดเดียว และก็แพ้เละเทะแบบไม่เป็นท่าเลยแพ้ยับเยินเลยครับซึ่ง 6 นัดแรกของเลกนะครับก็ปรากฏว่าพวกเขาชนะได้แค่ 1 นัด เสมอ 1 นัด และก็แพ้ไปถึง 4 นัดเลยครับแต่หลังจากนั้นครับพอมาปรับใช้เป็นระบบ 4-3-2-1 หรือว่าระบบ 4-5-1 เนี่ยเกมก็เริ่มดีขึ้นครับและ 4 นัดหลังสุดพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเลย ส่วนระบบกองหน้านะครับปกติเนี่ยจะใช้เป็นกองหน้าคู่ พอมาใช้เป็นระบบหน้าเป้านะครับก็มักที่จะมีนักเตะทำหน้าที่สับเปลี่ยนกัน นั่นก็คือการใช้ฮองวูแซมสันกับเงียนฮูดุงนะครับในการลงมารับหน้าที่สังหารประตู ถ้าใครยังจำชื่อหรือว่าจำหน้านักเตะอย่างฮองวูแซมสันได้นะครับ คนนี้คือนักเตะที่เคยมาค้าแข้งในไทยลีกของเราแล้วนะครับกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปี 2018 ฮองวูแซมสันคือนักเตะไนจีเรียแต่ได้โอนสัญชาติมาเป็นเวียดนามนะครับในปีนั้นกับบุรีรัมย์ครับเขาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงสนามสักเท่าไหร่ครับได้ลงทุกๆรายการในไทยลีกเนี่ยรวมกันไปแค่ 3 นัดครับนั่นก็คือไทยลีก 2 นัด แล้วก็ฟุตบอลถ้วยอีก 1 นัด รวมทั้งหมดนะครับที่เขาได้ลงเล่นในไทยลีกเนี่ยเป็นเวลาแค่ 39 นาทีเท่านั้น ฮองวูแซมสันนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าเป้าที่น่ากลัวของทีมทันหัวเลยครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับในเกมนัดที่ผ่านมา4นัดก่อนหน้าเนี่ยทางด้านฮองวูแซมสันเนี่ยเจ็บนะครับแล้วก็มีการใช้ทางด้านของเงียนฮูดุงมายืนเป็นหน้าเป้าแต่ทางด้านของฮูดุงเองก็ยังไม่สามารถสังหารประตูให้กับทีมทันหัวได้นะครับและเมื่อทางด้านของเงียนฮูดุงและก็ฮองวูแซมสันเจ็บจนหาคนมาเป็นหน้าเป้าแทนไม่ได้นะครับทางด้านเปโตวิชก็จะมีการมาปรับใช้เป็นระบบ 4-3-3 อย่างในเช่นในนัดที่ผ่านมานะครับซึ่งล่าสุดที่ใช้ 4-3-3 เนี่ยก็คือนัดที่เจอกับทีมบินดินนะครับและก็สามารถเอาชนะไปได้1-0นั่นเองนัดนี้ก็ต้องมาตามลุ้นดูครับว่าโค้ชซิโก้เนี่ยจะมีแผนในการรับมือกับระบบพวกนี้ยังไงส่วนมิดฟิลด์ที่เป็นตัวต่างชาติ2คนที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวอันตรายเนี่ยอย่างโจเซ่เปาโลนักเตะชาวบราซิลแล้วก็กรามอสนักเตะชาวโคโซโวซึ่ง2คนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหัวใจในเกมรุกของทางด้านฐานหัวเลย ทั้ง2คนนี้นะครับมีจุดเด่นอยู่ที่ความสูงเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับทางด้านกรามอสนักเตะชาวโคโซโวเชื้อสายเยอรมันเนี่ยสูงอยู่ที่183เซนติเมตรนะครับในปีนี้นะครับกรามอสลงเล่นไปแล้ว9นัดยิงไป3ประตูเป็นรองดาวซันโวของทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางด้านโจเซ่เปาโลนะครับนักเตะคนนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่มากครับอยู่ที่189เซนติเมตร2คนนี้เป็นมิดฟิลด์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ดีมากครับทรงยุโรปมาเลยบังบอลดีพักบอลดีหาจังหวะยิงได้ดีมากครับก็เลยทำให้ทีมถันหัวเนี่ยเป็นทีมที่เล่นบอลสั้นได้บอลเท้าต่อเท้าทำกันได้ดีแล้วก็บอลโยนเนี่ยเป็น signature ของทีมเขาเลยแหละครับสองคนนี้นะครับพยายามที่จะทำหน้าที่สับเปลี่ยนกันบางครั้งก็มีไปยืนเป็นหน้าเป้าบ้างเพราะว่ามีรูปร่างสูงใหญ่เมื่อเทียบกับนักเตะเวียดนามบางคนหรือว่านักเตะต่างชาติบางคนที่มีรูปร่างเล็กแล้วเนี่ยเอาชนะนักเตะ2คนนี้ยากมากนะครับเพราะว่ามีความแข็งแกร่งบังบอลทีเนี่ยเกือบมิดเลยครับและพลิกจังหวะเดียวเนี่ยพวกเขาสามารถง้างเท้ายิงได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นความน่ากลัวของนักเตะต่างชาติทีมฐานหัวเลย อีกมุมหนึ่งผมก็คิดว่านี่มันคือมวยที่ถูกคู่ครับทางด้านแนวรุกของทีมฐานหัวมีนักเตะมีมิดฟิลด์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับตัดมาที่ทางฝั่งของอัญญาลายบ้างนะครับพวกเขาก็มีแนวรับที่รูปร่างสูงใหญ่เช่นกันไม่ว่าจะเป็นกองหลังนักเตะชาวเซอร์เบียอย่างเมโมวิชอันนี้ก็193เซนติเมตรและอีกคนก็เป็นนักเตะชาวเกาหลีใต้อย่างคิมดองซูอันนี้ก็188นะครับเวลาที่เราดูในทีวีเนี่ยโอ้โหเวลาที่ทั้งคู่เจอกันเนี่ยน่าจะเหมือนรถถังครับวิ่งชนกันนะใหญ่มาก เมื่อมีนักเตะสูงใหญ่นะครับก็จะมีนักเตะร่างเล็กพริกขี้หนูนะครับนักเตะเบอร์19ที่ยิงไปแล้ว2ประตูอย่างเลเคืองเฟืองนะครับนักเตะคนนี้มีส่วนสูงอยู่ที่165เซนติเมตรครับถึงจะเป็นนักเตะที่สูง165เซนติเมตรนะครับแต่เป็นนักเตะที่เร็วมากครับเร็วจีเลยและนัดล่าสุดที่ใช้ระบบ 4-3-3 นะครับก็เป็นคนยิงประตูชัยให้กับทีมเอาชนะทีมบินดินไปได้1-0นั่นเอง เป็นนักเตะที่วิ่งเร็วทักษะดีเข้าฮอตดีนะครับแล้วก็ฟรีคิกเนี่ยแม่นใช้ได้เลยครับถ้าใครนึกสไตล์ไม่ออกเนี่ยให้ดูสไตล์อย่างเหงียนควงไฮเลยครับถอดแบบมาแบบเดียวกันเปียบเลยครับถ้ารูปร่างหนากว่านี้เนี่ยดูเผินๆอาจจะคิดว่าเป็นพี่น้องกันซะด้วยซ้ำนะครับกับเหงียนควงไฮ อีกคนครับก็คือมิดฟิลด์จอมเก๋าที่มีรูปร่างคล้ายกันเลยครับเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ในขณะนี้อย่างฮองดินตุงนะครับปีนี้ครับจอมเก๋าวัย32 ปีเนี่ยลงเล่นไปแล้ว8นัดยิงไป4ประตูเป็นนักเตะตัวรุกที่รูปร่างเล็กครับแต่พลิ้วมากบวกกับความเร็วทำให้เขาวิ่งหาช่องวิ่งหาจังหวะสอดเข้าไปยิงได้หลายครั้งเลยบางครั้งครับนักเตะฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ทันระวังนะครับโดนฉกบอลไปยิงดื้อๆเลยก็มีครับ อันนี้ก็เป็นแผนเป็นการบ้านให้โค๊ชซิโก้ได้คิดแหละครับว่าจะมีแผนในการรับมือแนวรุกของทีมทันหัวยังไงที่มีทั้งความใหญ่ความเร็วนะครับในการเข้าโจมตี ส่วนเกมแนวรับนะครับตอนนี้แผง back four ของพวกเขาก็ถือว่าช่วงหลังๆเนี่ยเสียประตูน้อยครับ3นัดหลังสุดเนี่ยเสียไปเพียงแค่2ประตู ถึงแม้ว่าจะไม่มีสตาร์ทีมชาติเวียดนามคับคั่งในทีมนะครับแต่พวกเขาก็ยังมีนักเตะกองหลังทีมชาติเวียดนามอย่างวูซวนเคืองและก็เงียนมินตุงนะครับในการบัญชาเกมรับในแต่ละนัดนะครับและก็เห็นว่าจะได้ทางด้านของหลุยเอวันเด้กองหลังชาวแคเมรูนที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมในนัดนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าจะเป็นการช่วยแพ็กเกมรับให้ทีมทันหัวเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือเรื่องที่ผมได้นำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้เป็นเรื่องของคู่ต่อสู้ทีมฮองอันห์ยาลายที่โค๊ชซิโก้จะได้เผชิญหน้าในนัดที่จะถึงนี้นะครับผมเช่นเดิมครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วย อ๋อถ้าจะให้ผมฟันธงนะครับว่าในเกมวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายกุมชัยชนะไปผมฟันธงไว้เลยว่ายังไงซะทีมฮองอันห์ยาลายค่อนข้างที่จะเหนือกว่าและน่าจะเก็บ3แต้มในนัดนี้ไปได้ครับผมฟันธง และสำหรับคลิปนี้ Nakhasia TV ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเอาไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ